ผมบอกว่าพอดอแต่พอดอมันทำคนละหน้าที่
ครับ
น้ำหมักอาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าจุลินทรีย์น้ำไม่กลัวแล้ง
กลัวแล้ง
ไม่กลัวฝนไม่กลัวหนาว มึงสิย่านนี่ยังกระตามถ้ามันปิดอยู่ในโลกนี่มันต้องอยู่ด้วยกันได้
อืม
เพราะพวกนี้มันเป็นปุ๋ยไหมมันเป็นตัวส่งเสริมให้ปุ๋ยทำงานได้100 200 300%อยู่นี่คุณต้องการอะไรจากแตงโม ผลผลิต
ผลผลิต
ผลผลิตต้องการอะไรหวาน
หวาน
หวานกรอบ ตัวที่ทำพวกให้หวานหอมกรอบก็คือกลุ่มยีสต์เพราะมันสร้างแป้งให้เป็นน้ำตาลสร้างน้ำตาลให้เป็นแป้ง
ครับ
กลุ่มนี้ต้องมีเพียงพอแตงเจ้าเขาจะปาดออกมาปุ๊บกินโอ้โหแทนที่เจ้าจะได้ 9 บาทเขาบอกว่าฉันตื่มให้อีกสักบาท2
เนื้อแน่นแน่น
บาทไปรอบต่อไปถ้าทำอย่างนี้อีกเผื่อๆได้ราคาต่างไปเลย
แล้ว ครับแล้วตอนไปหาอาจารย์ตอนนั้นเป็นยังไงนะ
เอา
ไปแบบงงๆเมา
เมา แต่ไอ้เมานี่ไม่ใช่เมาเหล้า
อืม
เมายา
เมายา
ก็คือ หลายหลายท่านไปหาผมเนี่ย เชื่อไหม ผมจับผิดแป๊บเดียวได้หมดแหละ
ๆอืม
ใช้ปลูกอะไรมาผมจะซักเรื่องพืชก่อน
ครับ
พอซักเรื่องพืชปุ๊บใช้ยาตัวไหน มันจะไล่ออกมาของมันเอง
ครับ ครับ
ตอนนี้ ทำน้ำหมักอะไรอยู่
เออ
จะไปบอกผมว่าไม่ได้ทงได้ทำเนี่ยไม่มีเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกคนไปเนี่ยคือ
ครับ
เอาทำน้ำหมักจากของแล้วทำไมฉีดแล้วมันไม่เหมือนของอาจารย์
ไม่ตอบโจทย์อืม
อ๋อ
ก็อยากจะรู้ก็เลยไปหาตัวเป็นๆผมบอกว่าคืออย่างที่ผมพูดเสมอว่าทุกคนที่โทรมาหาอาจารย์ก็ดีอะไรก็ดีผมสนับสนุนให้ทำ
ครับ
น้ำหมักปลาไว้ทำน้ำหมักหน่อกล้วยไว้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้เจ้าปลวกไว้อะไรไว้เยอะแยะมากมายขายกองบางคนมีเป็นตันๆอาจารย์ฉันมีน้ำหมักอยู่นี่ประมาณตันครึ่ง
ครับ
อาจารย์เอาปุ๋ยมาแลกได้ไหมได้ ทำไมถึงให้อาจารย์เอาปุ๋ยไปแลกมันฉีดแล้ว
ฉีดมากก็ตายด้วย
<laughs> ฉีดแล้วก็ตาย
เออ
ใช่
อ๋อใช่ไหมนะนิด
ทำไมถึงตาย
ใช่
ใช่น้ำหมักก็ฉีดมากๆก็ตาย
อาจารย์
ก็น้ำหมักมันเป็นกรด
กรด
อ๋อ
ฉีดยาฆ่าหญ้าแทนยาฆ่าหญ้าได้
ได้ก็ฉีด
ได้เหมือนกัน
ได้
ได้ยาฆ่าหญ้าได้โดนแขนเราเนี่ย คันมันมัดวันเลยเนี่ยโดนแขนลูกไหมเลยเนี่ย
อย่าบอกว่านานิดเอาไปฉีดเหมือนกัน
เคยเคย
ใช่ไหม
เคยแล้ว ถึงบอกได้
เออหมัก
เคย
หมักหน่อกล้วย
หมักประจำ
อินทรีย์น่ะหน่อ
อ่า
หมัก
กล้วยก็หมัก
ในพอดอทุกพอดอที่คุณทำน้ำหมักไว้เนี่ย
ครับ
มันเป็นโมเลกุลที่ยังไม่ถูกการย่อยสลายที่สมบูรณ์คล้ายๆว่ามันยังเป็นโมเลกุลโตอยู่ถูกย่อยสลายมาแล้วคือมันยังโตอยู่พืชมันยังไม่ตอบสนอง
อื ม
มันเป็นคำโตอยู่กินยังไม่ได้เลย
ก็เหมือนที่ผมบอกว่าเอาเนี่ยมี5
อืม
คนนะ
ครับ
กินลาบงัวกันไหมตอนเที่ยงเอาลาบงัวเนาะ
หาลาบวัว
ไปซื้อขางัวสัก10 ขา มาถึงปุ๊บก็วางใส่ถาดเลย
อืม ครับ
พริกข้าวคั่วห้อยเลยนั่งกัดขางัวกันจับกัดเอา
ได้ไหม
ได้ไหม
ไม่ได้แล้วอาจารย์
ได้ได้
มันได้อยู่แต่มันได้เพราะคำๆเพราะผิว
ผมไม่ได้
ฟันไม่ดี
เห็นไหม
ฟันไม่ดี
เออ
คือจะฟันดียังไงก็มันก็กัดได้นิดๆหน่อยๆนะ
อืม
ใช่
อืม
ถ้าจะทำลาบงัวมันก็ต้องซอยตอนออกก่อนมาสับละเอียดมา
เออ
เออ
ครับ
ปรุงใหม่เห็นไหม
ครับ
เรายังไม่ถึงขั้นตอนตรงนั้น
ครับ
ถามว่ามันเป็นลาบงัวไหมมันเป็นเ
อืม
ครับ
พราะว่าเราใช้เครื่องทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
ถูกไหมแต่โมเลกุลที่เราจะกินมันกินได้แค่คนละผิว
ครับ
แต่อาจารย์ที่ว่าเขาสอนมาเนี่ยไม่เหมือนอาจารย์
ครับ
ก็ผมบอกแล้วไงว่า
คือแนวทางไม่เหมือนกัน
ใช่
คือขบวนการที่สอนของผมมันหมักหมมมาตั้ง20 กว่าปี <laughs> เพราะผมฉีดมาตายมาก่อน
เพราะว่าเพราะว่าหนูเคยเอามาแล้วมันไม่ได้ผลอย่างของอาจารย์
เอาก็ผมบอกว่าผมทำแล้วพืชมันตายมาก่อน
ใช่ใช่อาจารย์
ผมก็เลยเลิกใช้แต่ว่าผมไม่ได้เลิกใช้แบบนั้นผมก็เลยเอาส่วนที่เป็นขางัวเมื่อกี้
ครับ
เอามาต่อยอดให้มันเป็นลาบ
ครับ
อืม
ของเราไม่ได้เอาขางัวเมื่อกี้มาต่อยอดให้เป็นลาบพวกเข้าผันโยนทิ้งไปเลย
ใช่
อืมไม่ใช้แล้ว
ไปเอาตลาดซะบัดนี้
ไม่ใช่
ครับ
อืม
ผมบอกว่าเขาให้ทำเนี่ยเขาให้ทำฮอร์โมนถูก
ใช่
ฮอร์โมนที่เขาสกัดขึ้นมาเนี่ยถ้าเขาพูดตามหลักวิชาการมันจะมีอยู่5 ตัว
อืม
หนึ่ง ฮอร์โมนออกซิน
ครับ
ไซโตไคนิน จิบเบอรินแล้วก็ อะไรนะเอบิทาลินหรืออะไรนี่แหละแล้วก็แอปแซปโปอะไรสักอย่างนี่แหละผมจำ2 ตัวสุดท้ายไม่ได้เอาแค่ว่ามี5 อย่าง
ครับ
อันนี้เขาเป็นสารสกัด เห็นไหม5 ตัวนี่ ถ้ามันขาดตัวใดตัวหนึ่งนี่มันสิเอาหน่วยแบบเอียดเปียดจังซี่บ่ได้เด้
อืม
เพราะพวกนี้มันเป็นปุ๋ยไหมมันเป็นตัวส่งเสริมให้ปุ๋ยทำงานได้100 200 300%
ครับ
อืม
เห็นไหมปุ๋ยคุณดูดขึ้นมาเนี่ยคันบ่มีพวกนี้ปุ๊บ <coughs> มันบ่ฮู้ได้ว่ามันได้ฮอร์โมนตัวนี้มันไปวางไว้หม้องใดมันมีตัวจัดให้มัน
ครับ
ฮอร์โมนที่เกี่ยวกับบำรุงสายตาพวกฮอร์โมนลูทีนถ้าสมมติว่าคนกินอาหารประเภทที่บำรุงสายตาเช่นยอดผักบุ้งเนี่ยมันได้มาในตัวเราปุ๊บมันย่อยปุ๊บมันก็ส่งมาไว้ที่ตาตาเราถึงมองเห็น บางตัวมันส่งเสริมเรื่องผมมันก็ไปอยู่ที่ผมบางตัวมันส่งเสริมที่ผิวมันก็ไปอยู่ที่ผิว
อืม
มันก็จะจับให้
แต่ว่ามันจะอยู่ตำแหน่งใครตำแหน่งมัน
ตำแหน่งใครตำแหน่งมัน
อ๋อ
ตอนนี้ถ้ามันไม่มี
ครับ
มันออกหน่วยมากมันก็ร่วงทิ้ง
ครับ
อืม
มันก็เป็นหน่วยแกนๆของเคเลยเห็นว่ามันเป็นลักษณะนั้นเห็นไหมต้นไม้เป็นต้นเนี่ยบ่แม่นมันสิหน่วยฝักยาวทั้งหมดเพราะบางกิ่งบางก้านธาตุอาหารตรงนั้นมันไม่ไปแต่ตอนนี้เมื่อกี้ผมพูดฮอร์โมน5
ใช่
อย่าง
ครับ
มันเป็นการสกัด พอดออยู่ไหนบ่าวยุทธ
ผมพัฒนาที่ดินครับอาจารย์
กรมที่ดิน
เห็นไหม
ครับ
มันทำได้มากกว่า5อย่าง
อืม
อืม
เห็นไหมพอดอ1มันทำได้อีก3อย่าง
ครับ
มันมีทั้งเชื้อรา มันมีทั้งเชื้อแบคทีเรีย มันมีทั้ง เชื้อแบคทีเรียที่ย่อยสลายไขมัน มันมีทั้งแอนติโนไมซินที่เป็นเหมือนภูมิคุ้มกัน
ครับ
ยาแอนติโนไมซินนั่นแหละยาพาร่ายาแก้ปวดนั่นแหละยังไง
ครับ
ยาไอ้ยังก็ไอ้พาราไมซินนั่น
อืม
ครับ
มันอยู่ตระกูลเดียวกันนั่นแหละอย่าไปรู้มันเลยเราปลูกพืช
อืม
อันนั้นมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์เขา
<laughs>
อาจารย์ก็พูดให้เข้าใจพอคร่าว
ให้เข้าใจ
ครับ
ๆยาพาราเนี่ย ปวดหัวข้าวเดียวตอกไปเม็ดหนึ่งอยู่จึก
ครับ
แต่ขันนักกว่านั้นไปโรงพยาบาล
ครับ
คือเขาเป็นตัวยับยั้ง
อืม
ถ้าเชื้อโรคมันจีเข้าให้บักแตงเขาปวดหัวแดดมันจัด มันมีพวกนี้อยู่ปุ๊บมันกลับไปซอยยับยั้งมึงจะปวดหัวเด้อกับมึงปวดหัวปุ๊บมึงใบสุดกูเจ๊ง
อ๋อ อ๋อ
<laughs> เพราะว่ากันบ่เจ๊งกูก็ต้องไปหายาคลายความร้อนมาพวกสิ่งสังกะสีมาฉีดให้มัน
ใช่
ครับ
อันนี้ประโยชน์ของแอนติโนไมซิน
แอนติโนไมซิน <laughs> เห็นไหมมันเป็นตัวยับยั้งและมันตัวส่งเสริมและมันเป็นตัวป้องกันเขาถึงเอามาทำสกัดเป็นยา
ครับ
อืม
ถ้ามันมีในปุ๋ยมันมีในฮอร์โมนมันดีไหมล่ะ
ดีครับอาจารย์
ก็ดี
ไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนป้องกันแดดไอ้พวกซิงค์ซัลเฟตสังกะสีซัลเฟต
ใช่
ใน
ต่างๆฮอร์โมนอาจารย์น้ำหมักอาจารย์กระป๋องเดียว
จบเลย
จบเบิร์ดแอร์แลนด์
เห็นไหม
<laughs>
ตอนนี้
เบิร์ดแอร์แลนด์เลยเนาะ
หมดเลย
พอดสองพอ้ดสองมันมียีสต์
โอ
ยีสต์ช่วยอะไรถ้าเป็นคน เมามัดมือ
ครับ
ถ้าเป็นการทำอาหารก็พวกทำขนมปอกขนมปังใช่ไหม
อืม
พวกนี้มันก็จะส่งสารทำให้แป้งกลายเป็นน้ำตาล
อืม
อยู่นี่คุณต้องการอะไรจากแตงโม ผลผลิต
ผลผลิต
ผลผลิตต้องการอะไรหวาน
หวาน
หวานกรอบ
ใช่
ตัวที่ทำพวกให้หวานหอมกรอบก็คือกลุ่มยีสต์เพราะมันสร้างแป้งให้เป็นน้ำตาลสร้างน้ำตาลให้เป็นแป้ง
อืม
ครับ
อืม
กลุ่มนี้ต้องมีเพียงพอแตงเจ้าเขาจะปาดออกมาปุ๊บกินโอ้โหแทนที่เจ้าจะได้
เนื้อแน่นแน่น
9 บาทเขาบอกว่าฉันตื่มให้อีกสักบาท2 บาทไปรอบต่อไปถ้าทำอย่างนี้อีกเพื่อๆได้ราคาต่างไปเลย
ใช่
อืม
มีสิทธิ์ไหมครับอาจารย์
ก็รอบแรกเขาเพิ่งใช้
ครับ
คนที่เขามาเหมาเขาก็อาจจะยังเขินเขิน
ครับ
ยังยัง
เขินเขินซื้อ
ครับ
ยังไม่รู้
ยังเขินเขินซื้อก่อน
ครับ
แต่พอรอบสองรอบสามปุ๊บแต่ตอนนี้คนที่ดูแตงด้วยกันหลายหลายแปลงเนี่ยแตงอันนี้จะเก็บอีกไม่กี่วันนี่ใบยังเขียวแต่แตงของเขาเก็บจะเก็บเหมือนกันแต่เขาแห้งหมดแล้ว
ครับ
เนี่ยคือ พอด3จนถึงพอด15ต่างคนต่างทำหน้าที่ผมบอกว่าพอดอแต่พอดอมันทำคนละหน้าที่
ครับ
น้ำหมักอาจารย์เนี่ย เขาเรียกว่าหมอน้ำไอ้เขาไม่ได้เรียกว่าหมอน้ำนะเขาเรียกว่าจุลินทรีย์น้ำไม่กลัวแล้ง
ไม่กลัวแล้ง
ไม่กลัวฝนไม่กลัวหนาว
อืม
มึงสียานนี่ยังกระตามค่ะมันปิดอยู่ในโลกนี่มันต้องอยู่ด้วยกันได้
ครับ
อืม
อืม
บ่ต้องแย่งพักแย่งพวกเพราะแต่ละที่แต่ละหน้าที่แต่ละอย่างที่มันมี15พอดอรวมกันมันไปเห็นงานหน้าที่ให้หน้าที่มัน
อืม
ไอ้ที่ป้องกันแสง แดดแดดมานี่เห็นไหมของเขานี่ใบสุด
ใช่ครับ
ของเราของเขานี่ใบสีฟ้าเรียนดึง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 ที่เขาเห็นไหม
<laughs>
ใบมันมีชีวิตชีวาเนาะ
ใช่
ค่ะเห็นไหมมันก็ยังชี้ได้แต่ของ
ตอนเที่ยงครับตอนนี้
ใช่
เขานี่ใบหุบลง
ใบหุบลง
ยังไม่ได้ให้น้ำเลย
เห็นไหม เนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะ
<laughs>
อ๋อ
ว่าเขามีกลุ่มที่ว่า อาจารย์เอาอินทรีย์วัตถุของอาจารย์เนี่ยหมักแร่ กลุ่มแร่ไม่ว่าจะเป็นฮิวมัสไม่ว่าจะเป็นยิปซัมไม่ว่าจะเป็นพวกแคลไซต์ไม่ว่าจะเป็นพวกนี้อาจารย์หมักไปกับอินทรีย์วัตถุ
ครับ
แล้วก็ใช้พอดอทั้ง15พอดอในการย่อยสลายและ แล้วแต่มันสิมีเหตุหน้าที่ของมันเถอะผมกับว่าท่านเป็นมีจุลินทรีย์ผมเป็นมนุษย์ผมก็จะอธิบายซ้ำนี่ละ
อืม
อันนี้ประโยชน์ของแร่นี่มันทำให้แข็งแรงใช่ไหมอาจารย์
<laughs> แร่ก็คือว่าเป็นมันไปสร้างผนังเซลล์และมันทำให้เซลล์เนี่ยมันยืดออก
เออ
ครับ
มันให้ใหญ่ขึ้นแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นตัวส่งเสริมให้ไปรวมตัวกับ แมกนีเซียมแล้วก็กำมะถัน
ครับ
มันจะทำให้มีการ ถ้ายิ่งมันไปรวมกับสังกะสีได้ไปรวมกับพวกนี้ได้มันจะทำให้คล้ายๆกับว่าแสงตกลงมาปุ๊บมันจะสะท้อนกลับ
อืมแบบสะท้อน
อ๋อ
UV
เหมือนยูวีอย่างเงี้ยอาจารย์
อืมมันอยู่อีก
ประมาณนี้แหละก็เหมือนกระจกเราเนี่ยมันจะสะท้อนกลับแทนที่ข้างล่างมันจะร้อนมันก็ไม่ร้อน พอมันไม่ร้อนปุ๊บมันก็สู้กันได้
อืม
อ๋
เนี่ย
อืม
อ
ทุกอย่างที่ผมพูดมันอยู่ในอะไร
พอดอ
พอดู
ก็แสดงว่าอยู่ด้านหลังที่อาจารย์เนี่ยด้านหลังทั้งหมดเนี่ยที่มันเป็นแบบนี้ก็คือ
พอดอ
จากพอรอ
ก็ผมบอกว่าทุกอย่างมันอยู่ที่พอดอ
ครับ
โอ้โห
ปุ๋ยทางนี้บ่อึด อ้าวยาทางนี้ก็บ่อึด
ครับ
อืม
มันอึดอยู่อย่างเดียวคือ
พอดอ
พอดอ
อืม
อืม
มันมาต้องมาให้มันครบ
ครับ
เห็นไหม เมื่อก่อนเราใช้ปุ๋ยเคมี2 ไร่นี่ผมคิดว่าไม่น่าต่ำกว่า7แปลงเนี่ยตั้ง10ต้องน่าจะถึง10 ลูกนั่นถึงไหม นี่2 แปลงเนี่ยถ้าสมัยก่อนนะถ้ายังไม่ใช่ตอนนี้นะ ถึงไหม
ตอนครั้งไปที่แล้ว ส่งแปลงได้30,000อาจารย์
เฉพาะปุ๋ย
อ๋อ
ครับ
ผลผลิต
ปุ๋ย
ปุ๋ย
เฉพาะผลผลิต
ผลผลิต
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 ปุ๋ยแล้วปุ๋ยล่ะ
ที่ได้
อ่า
หมดไปเท่าไหร่
ปุ๋ยก็
ปุ๋ย อันนี้ผมใช้
ไม่เอารอบเรานะเอารอบเขา
ใช่ที่รอบที่แล้วอ่ะบอก
ครับที่ใช้เคมี
รอบที่แล้วที่ใช้เคมี
เท่าไหร่
มัน5 ไร่มันหมดไปหกลูก
6 ลูก
อืม
หกลูก
รอบนี้
แล้วก็ยาอีกอ่ะ
เหลือเท่าเหลือกี่ลูก
ยา
ตอนนี้ลดเหลือกี่ลูก ตอนนี้
หมดไปเท่าไหร่มั้ย
ไม่รู้ได้
ห้าลูก
อืม
ปุ๋ยใช้เร่งอยู่แต่ว่า ยานี่ลด
พวกยาเนี่ย
พวกยานี่ลด
ลดหมดเลยหายหมดเลย
หายไปเลย
ไม่มีเลย
หายหมดเลย
ใช่
ยาหมดเลย
มี
คือ
ยาจะหนักกว่าปุ๋ย
ตอน
ครับ
คือปุ๋ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าจะลดไม่ลดรอบแรกเนี่ยผมไม่ได้ซีเรียสแต่รอบ2รอบ3รอบต่อไปเนี่ย
ใช่
มันจะค่อยๆขยับลงมา
ใช่
เพราะว่าครั้งเนี้ยเราก็ยังแบบแบ่งรับแบ่งสู้อาจจะไม่มั่นใจแล้วก็อัดเข้ามาเนาะ
ครับ ก็ยัง ต้องอัดไป
แต่ว่าเรื่องยาเนี่ย หายไปละ
ยานี่
หายไปเลย
น้อยมาก
หายไปน้อยน้อยน้อย
เหลือน้อยมาก
มันถามว่าคือผมเป็นคนที่บอกว่าอย่าทิ้งโดยเด็ดขาด
มากน้อยมาก
ใช่ต้อง
อาจารย์ย้ำเสมอนะไม่ใช่ว่าของใช้ของอาจารย์แล้วไม่ได้ใช้เลยอันนั้นปลูกอยู่ปลูกกิน
ใช่
แต่ถ้ายังทำด้วยการค้าควรมีบ้าง
ใช่
ครับ
แต่ไม่ทำให้มันตกค้าง น่าจะขีดแค่ช่วงแรกๆถ้าจำไม่ผิดนะโดยหลักๆถ้าหลังจากหลังมานี่แทบไม่ได้ฉีดแล้ว
ช่วงแรกๆนั่น ไม่ ไม่ได้ฉีดอะ
จะไปฉีดทำไมเพราะไข่มันฝ่อหมดแล้ว
เพราะว่า
ใช่
แล้ว
ก็บอกว่าให้มันมาแต่ไข่มันทำให้ฝ่อได้ก็ยังบอกไงตัวที่ทำให้ไข่ฝ่อมันก็มีบิวเวอเรียเมทาเลเซียมด้วย BT ใช่ไหม
ครับ
พวกนี้มันก็ไปควบคุมมันถ้ามันเป็นหนอนมามันกินไปเดี๋ยวก็ขี้มันก็ไหลเองอ่ะ
อืม
แม่มันมากินใบแบบผมให้มันเป็นหมัน
ครับ
ไม่มีโอกาสได้ไข่หรอก
ครับ
เห็นไหม
ที่ชอบใจคือ เขาคุมเชื้อราได้โอ้โหดีมากเลย
<laughs>
น้ำหมักเนี่ยนะ
น้ำหมักเนี่ยปกตินะเชื้อราเนี่ย4 วันฉีด4 วันฉีดเขารอบมันนะ
เออเออ เออ
ครับ
หมายถึง
แล้วเวลา
แมลงหนอนพวกเพลี้ย
อ๋อไม่รู้ว่าทำอะไร
เออ
4 วัน
เออ
แล้วก็ไล่กันตามไป
หมด
หมุนไป
4 วันครั้งหนึ่ง4 วันครั้งหนึ่ง
4 วันครั้ง4 วันครั้ง
ตารางเรียนหนังสือ
4 วันครั้ง
ถึงจะเกิด หรือไม่เกิด ก็ต้องฉีด
ใช่ต้องฉีด
อ่า
แต่เนี้ยพอละนั่นน้ำหมักปั๊บเราก็ทิ้งพวกนี้เลย
ทิ้งเลยคือไม่ได้ฉีดเลย
ไม่ได้ฉีดเลย
นอนสบายนอนหลับ
นอนสบายเลยก็ถือว่าเอาลองเสี่ยงดู ก็ผลปรากฏว่า ไอ้เชื้อรามันเนี่ยใบมันเกลี้ยงดี
โอ้ ประหยัดเวลา
มันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
มันก็เกิดจากพอดอคือเก่า
โอ้
ย้อนกลับมาที่พอดอเหมือนเดิม
พอดออยู่ที่ไหนถามก่อน
กรมพัฒนาที่ดินอาจารย์
ผมได้ดิน
ก็ผมบอกแล้วไงว่า ทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างที่อยู่ในดินถ้าใครทิ้งพอดอและอย่าบอกว่าทำอินทรีย์เนี่ยอย่ามาถามผมหรอก คือทำมันต้องเป็นการประยุกต์ผมบอกว่าพอดอเนี่ย
อืม
ตัวมันเองเนี่ย มันกินยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงสารเคมีตกค้างเนี่ยเป็นอาหารด้วยซ้ำไปแต่มันต้องมีฤทธิ์ที่ต่ำลงหน่อยนะ
อื
เสร็จแล้วมันถ่ายมูลเป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมด้วย
ม ครับ
ได้ปุ๋ยฟรีไหม
แต่ฟรี
ฟรีครับอาจารย์
ตอนนี้ที่มันหายเพราะว่าน้ำหมักสูตร3เนาะน้ำหมักสูตร3เนี่ยจะมียาเซรัส3ตัวอยู่แล้ว
ครับ
แล้วมันมีบิวเรียเมทาไลเซียมและบีทีมันดูไข่นอนไข่พวกเสี้ยนดินอะไรอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
พวกนี้มันก็ไปคุมของมันแล้วก็มีไตโคโดมาเห็นไหมตอนที่ฉีดคุมดินไปพอมันโดนน้ำที่ไตโคโดมาเขียวไปทันที
เขียวเต็มเลยเนาะนันนิดเนาะ
เขียวใช่ใช่
เขียวดี
เห็นไหม
เขียวมาก
เขียว
เขาจะบอกว่ามันจะอยู่ด้วยกันอันนั้นอันนี้ไม่ได้เรื่องของเพลิน บ่แม่นเรื่องของเฮา
เออ
เฮาอยากเฮ็ดเฮาเฮ็ดไป
ครับ
ถ้าเฮ็ดแล้วมันตอบโจทย์ก็แสดงว่ามันอยู่ด้วยกันได้
เออ
ถ้ามันอยู่นำกันบ่ได้มันบ่ตอบโจทย์ปานนี้ดอก
ครับ
เขาจะว่ายังไงก็ช่างเขาแต่ถ้าเรามั่นใจว่าพอดอ มันทำให้เรามีผลผลิต เท่ากับพอใจในสิ่งที่เราทำ
อืม ครับ
ผมบอกว่าเนี่ยอย่างน้อยๆก็ยาเนี่ยไม่ได้หาย 100% หรอกก็อย่างน้อยก็มีสัก 1-2 ประมาณ
ใช้บ้าง
4-5% ยังติดอยู่
ครับ
แต่ว่าอย่าลืมว่ายามันคือตัวแพงที่สุดในการทำเกษตร
ใช่ นี่แหละนี่แหละ
ใช่ไหมนานิด
ใช่ครับ
มันไม่ใช่ปุ๋ย
คือสิ้นเปลือง ไปกับยานี่เนี่ยมากที่สุด
โอ้
ตัวปุ๋ยเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกตัวปุ๋ยเนี่ยทุกคนเนี่ยยังพอรับได้
ปุ๋ย ใช่
เห็นไหม
ปุ๋ยก็ใส่น้อย
แต่ยาเนี่ยอย่าลืมว่าขวดแค่นี้เนี่ยนิ้วโป้ผมเนี่ยบางทีมันพันกว่าเลยนะ
<laughs> ใช่ใช่
ไอ้อะไรนะโปรที่ขวดละพันกว่า
เห็นไหม
ถ้าเราไม่ใส่ไม่ได้เหรอ
จะหา ไม่ได้เพราะว่า
สมมติว่านานิดไม่ได้เหรอ
คือมันเป็นแบบ
มันเป็น
คือมันเป็นที่ใจเราอะ
ไม่สบายใจ
มันไม่สบายใจนะ
นอนไม่หลับ
แต่ว่าอันนอนไม่หลับ
เออ เออ
ไม่เมื่อก่อนมันยังไม่
อ๋อ
คือเมื่อก่อนนะ
ได้ใช้ยาดอกเมื่อก่อน
ครับใช่
แต่ว่า
ไม่
ใช่ใช่
ใช่
ยังไม่ไปเจอ
ชุด
ยาดอก
อาจารย์
นี้ไม่มีแล้วชุดนี้ไม่ได้ซื้อแล้ว
ครับ
มันเป็นยาเสพติด
ตอนที่ไม่เจออาจารย์คือนอนไม่หลับ
ยาเสพติด นอนไม่หลับ
แต่หลังจากที่เจออาจารย์แล้วนอนหลับไหม
โอ้โหหลับปุ๋ยเลย
ก็อย่างที่บอกว่าคือตอนที่มันยังไม่มีพอดอทั้ง15พอดอควบคุมให้เนี่ย
หลับปุ๋ย ครับ
อย่าลืมว่ามันลงแค่คืนเดียวได้เบาอยู่
ใช่คืนเดียวไปหมด
ถ้าอย่างว่าราสนิมลงมันแค่คืนเดียวเอง
ใช่เชื้อราไวมากเชื้อรานี่ไวมาก
ใช่
แค่เราออกมาตกเย็นเดียวเนี่ย ไม่ได้ฉีดเนี่ย
ไปหมดเลย
ไปหมดเลย
ก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่
เงินหายเกลี้ยงตึ๊บอ่ะไม่ต้องพูดอะไรมาก
ก็เนี่ยผ่านฝนผ่านร้อนผ่านอะไรมาเนี่ย
เหมือนที่ยังไม่เหมือนที่นานิดบอกว่าแปลงนี้เป็นแปลงที่3
ตก รอบที่สี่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 
รอบ ที่สี่แต่ว่าแปลงครั้งแรกที่ทำคือรอบแรก
รอบแรก
ที่เพี้ยไฟลง
เจ๊งอันน่ะ
เจ๊งเลยไม่ได้เก็บสักลูก
เจ๊งเลย ไม่ได้เก็บสักลูก
เห็นไหม
หมดค่ายาไปไม่รู้เท่าไหร่
ถ้าเราได้ฉีดเคมีแล้วมันต้องฉีดต่อเนื่อง
คือ
ต่อเนื่อง
ต่อเนื่อง
เหมือนกับว่าลงแดงใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณนั้น
อืม
คืออย่างที่บอกเลยว่าคือตอนนี้นี่ความเชื่อมั่นทางสวนแตงตอนนี้ก็น่าจะ 2-3 สวนละที่ได้แอบกันใช้เพราะว่ามาขอแบ่งซื้อไปใช้
ครับ
ผมก็บอกว่า
อ๋อ
เรื่องพอดอเนี่ยเราศึกษา อาจารย์ก็พูดให้ทุกวันนั่นแหละแต่ละวันก็ออกคลิปให้ฟังคืออาจารย์จะพูดเป็น step ว่า รอบถัดไปนี่จะพูดฮอร์โมน5ตัว
ครับ
ปุ๋ย14ตัวเนี่ยมันมาส่งเสริมฮอร์โมน5ตัวแบบไหน
ครับ
อย่าลืมว่าทั้งปุ๋ยทั้งฮอร์โมน5ตัวที่เขาสกัดเนี่ยมันมีชีวิตไหม
ปุ๋ยไม่มีชีวิตเลยอาจารย์
ฮอร์โมนสกัดขึ้นมามีชีวิตไหม
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
ตัวที่มีชีวิตคือพอด
จุลินทรีย์พอดอ
จริงๆพอดอง
อเห็นไหมเพราะนั้นเราอยากใช้5ตัวที่เขาสกัดมาหรืออยากใช้5ตัวจากพอดอล่ะ
จาก
เออ
เนี่ยพอดอง
พอดอนะ
เห็นไหม
ครับ
พอดอเรามันไม่ได้สกัดแค่5ตัว มันสกัดได้เป็น10กว่าตัว
อืม
เห็นไหม
อืม
ฉะนั้นเวลามันส่งเสริมกันอ้าวอย่างกรดแลคติกเนี่ยกรดแลคติกเนี่ยเวลาเขาหมักเนี่ยเขาจะหมักจากนมเป็นหลัก ถ้าชาวบ้านรู้เขาก็ทำน้ำหมักนม
ครับ
อาจารย์ก็มีน้ำหมักนมฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนไข่มันจะได้กรดฟูลิก กรดฟูลิกเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของเรื่องการออกดอก
อืม
บาตาเน่เมื่อกี้บอกว่าไปซื้ออะไรนะมาทำให้มันออกดอกแคลเซียมโบรอนใช่ไหม
อ่า
<laughs> จะได้เลิกใช้เลยได้ไหมเนี่ย
เออ
<laughs> เห็นไหม บาตาเน่พอกรดแลคติกมันไปอยู่ในพืชมันก็ช่วยให้แตกตาใบ
อืม
ตอนที่เร่งตาใบเราไปซื้ออะไรมาใส่ฮอร์โมนออกซิน
อืม
มาบวกผสมกับไอกับไอตัวเร่งยอด
แบบภายนอกแบบ
เรื่องยอด
เห็นไหม
อืม
ขวดหนึ่งก็600-700
ครับ
เห็นไหม มันอยู่ในน้ำหมักอยู่แล้ว
อืม
ขอแต่ว่าเราฉีดไป ปกติเนี่ยฉีดยาเนี่ยบอกว่าครบ 3-4 วันมาเนี่ยบางทีแฟนบอกไปฉีดฉีดยาอย่างวันนี้วันนั้นบางคนเรามันลา แต่ฮอร์โมนทุกวันนี้มีตารางไงนะ <laughs> ถึง
<laughs> มีจริงๆมีจริงๆ
วันปุ๊บเนี่ยอ้าวมาแล้ว
ฉีดแล้ว
คือเรามันเหมือนการออกกำลังกาย
ครับ
อืม
ไอ้ตัวนั้นมันไม่ใช่การออกกำลังกายเลยเห็นไหมอันนี้ฉีดไปเพลินไปน่ะ
อืม
คือก็อย่างที่บอกว่ากินไข่ไหม
กิน
กินนมไหม
กิน
กินกล้วยไหม
กิน
กินปลาไหมเห็นไหมกินเห็ดไหม
กินครับ กินครับ
เห็นไหมผมเอาทุกอย่างมาหมักให้ ก็มีคนถามเลยอาจารย์เอาเห็ดมาหมักทำไมเกษตรกล้วยไปเก็บเห็ดให้อาจารย์นะ
<laughs> เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs> เห็นไหม แทนที่จะได้เห็ดไปขายกิโล300-400อาจารย์ก็เอามาหมักให้
ครับ
เห็นไหมที่หมักให้เพราะว่าเราต้องการเชื้อรา แล้วก็เชื้อแบคทีเรียบางตัวที่อยู่ในเห็ดเนี่ยเอามาส่งเสริม
อืม
ให้พวกนี้มันเกิดความแข็งแรง
ครับ
อืม
ถ้าเราเอาพวกนี้มาหมักแล้วฉีดแล้วมีปัญหากับสุขภาพเราน่ะผมว่าเราตายตั้งแต่เราไปเก็บเห็ดป่ามากินแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องมารอตรงนี้หรอกโดยหลักการของมันนี่คือตัวกระบวนการที่ทำให้มันเกิดลักษณะนี้เห็นไหม
ครับ
แตงอีกแค่3 วันยีเก็บ แล้วใครจะถ้าคนอื่นเขาไม่เคยเห็นเนี่ยเขาก็จะบอกว่าพวกเราขี้โม้อ่ะโกหกว่า3 วันเก็บอ่ะ
อันนี้ต้องถามจากพี่น้องเกษตรกรทางพี่น้องเกษตรกรก็คือ คุณนิดเองใช่ไหมครับ
ครับ
กี่วันนะครับใกล้เก็บแล้ว
กำหนดจริงๆก็ประมาณสักสิ้นเดือน
สิ้นเดือน
นี่ก็อีก3-4 วันนี่เองนะครับจะได้เก็บแล้ว
เนี่ยใกล้ๆนี่แหละ ใกล้ๆนี่แหละ
แต่ถามว่าใบมันทรุดไหมล่ะ
ไม่มีสุดเลย
ยังมองไม่เห็นลูกแตงครับเพราะว่าใบคลุมหมดนะครับ
นั่นไงก็ถึงว่ามีแค่นิดๆหน่อยๆ
แต่ละลูกเบ้อเร่อเบ้อร่า
หลบ
ช่วงโคนหน่อยๆแค่นั้นเอง
หลบหลบอีกา
กับหลบอีกานิดหน่อย
หลบอีกา
แต่
อ๋อ
ข้อดีของตรงนี้ใช่ไหมของชาวบ้านเขาเห็นพื้นดินหมดแล้ว
ครับ
แต่ของเรายังคุบไปอย่างเงี้ยเราได้เปรียบเรื่องอีกาเลย
อีกา
เห็นไหม
อื
ของชาวบ้านเห็นเป็นลูก
ม
<laughs> มันจะไม่เห็นอีกามันจะไม่เห็นลูก
เป็นลูกอีกามันจะหลบ เนี่ยมันจะเป็นอย่างอีกามันจะได้ปลอดภัยไปอีก
อืม
step หนึ่ง นะไม่ต้องไปคุมอะไรยากนี่ข้อของมันอย่างนี้
เออ ครับ
เนี่ยก็อย่างที่บอกว่าทางนี้ก็ไปเปิดใจกับอาจารย์ว่าต้องการจะใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ใช้ปุ๋ยเพื่อส่งเสริมสุขภาพของเจ้าของส่วนหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็ไปคุยกับอาจารย์ก็ค่อนข้างจะเกือบครึ่งวันนั่นแหละก็แนะนำว่าจะไปปลูกแตงก็เคยย้ำแต่ว่าปลูกแตงถ้าเชื่อมั่นปลูกแล้วโทรหาอาจารย์ มีวันหนึ่งที่บอกว่าอะไรนะเอาน้ำหมักอาจารย์หมักแล้วไปฉีดมันงามแล้วก็น้ำหมักมันหมดเหลือแบบนี้เอามาใส่เพียวฉีด <laughs> ไม่ได้หมัก
เอา <coughs> ไม่ได้มากไม่ได้มาก
ยังไงเลย ใส่ฉีดเลย
แต่ฉีดเลย
ก็อาจารย์เคยบอกว่าน้ำหมักเนี่ยเวลาเราจะฉีดไม่ว่าจะเป็นสูตร1หรือสูตร2ถ้าเวลาจะฉีดก็คืออาจารย์จะให้เติมปุ๋ยเกล็ดเนาะที่ให้เติมปุ๋ยเกล็ดเพราะว่าหนึ่งต้องการให้เลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์เพราะว่า ในปุ๋ยเกล็ดเนี่ยคือปุ๋ยเกลือน้ำตาลเนี่ยมันเป็นอาหารของจุลินทรีย์อยู่แล้ว ถ้าหมักปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้จุลินทรีย์แตกตัวออกมาเยอะแยะมากมายก่ายกอง
ก็ถ้าว่า
แล้ว
มีประโยชน์กับเจ้าจุลินทรีย์
ก็สมมติว่าจุลินทรีย์ใน200ซีซีสมมติว่า มันมี200ตัว
ครับ
ครับ
มันก็จะแตกกลายเป็น2 ล้านตัวแต่ต้องหมักอย่างน้อยก็หมักสัก24ชั่วโมงแต่อาจารย์ถ้าอยากให้ดีก็ประมาณสัก2
อืม
วัน
อืม
แล้วไปฉีดปุ๊บเนี่ยฉีดช่วงเย็นเนี่ย ตอนเช้ามาดูเถอะครับมันจะเห็นผ่านไปปุ๊บ
มันสดชื่นอืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะ
อืม
ก็คือว่าส่งแตงให้ผมดูลูกเท่านิ้วก้อย3 วันเท่าแขน อาทิตย์เดียวใหญ่กว่ากำปั้น มันจะไปแบบคนละเรื่องเลยนะไม่เหมือนของชาวบ้านเลยนะมันจะไปคนละ step เลย เนี่ย
แปลกหูแปลกตาใช่ไหมครับ
แปลกหูแปลกตา
ผมก็ได้ดูกับอาจารย์นั่นแหละ อาจารย์ก็ส่งมาให้ดู
อ๋อครับ
มี1 วันมี2 วันมี3 วันมี5 วันใช่ไหมมันไปปึ๊บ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  พอมันไปปึ๊บตัวนี้คือมันไปแล้วใบมันไม่ช้ำใบมันไม่มันใบมันไม่มีแห้ง มันยังไปปกติเห็นไหม แตงเนี่ยผมเคยพูดเสมอนะเอาแค่ลูกละ3 ถึง 5 โล
ครับ
ขอให้มาอยู่ในเกรดนางสาวไทย
อืม
แค่นี้เกษตรกรพอใจแล้วแหละ แต่ส่วนมากเกษตรกรมันจะได้ลูกใหญ่เป็นประมาณสักไม่เกิน 30-40%
ครับ
ใช่
ช่วงที่เหลือ 40 50-60% มันจะเป็นลูก2ลูก3
ครับ
แต่ของเราเนี่ยอย่างน้อยๆ 60-70% เป็นนางสาวไทย
อืม
นะ
ก็คือเป็นแตงคัด
ก็เอาง่ายๆขึ้น
สังเกต
แตงเกรดใช่ไหมครับผม
ห้างได้หมดอ่ะ เอาง่ายๆขึ้นห้างได้เลย
ครับอาจารย์ถ้าเกิดว่าใบเขาเขียวแล้วต้นเขาสมบูรณ์สดชื่นอย่างเงี้ยเขาสามารถได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีกไหมอาจารย์
คืออันนี้เราคัดลูก
อ๋อเราคัดลูก
ครับว่าเราจะเอาต้นละกี่ลูกกี่ลูกประมาณนั้นเราไม่ได้เปรียบแตงปล่อย ถ้าแปลงปล่อยแบบเหมือนชาวบ้านที่เขาปลูกทั่วไป
แบบ เราไม่มันไม่เหมือนแตงกวา
ครับ
ครับ
เราต้องคัดลูก
ครับ
ครับเราต้อง
อย่าง
เรา
คัดลูก
แตงกวาเขาปล่อยเลยทุกข้อเลยใช่ไหมอย่างของคุณหนึ่งอะ
ต้องเอา ข้อที่เก้าไว้
ครับ
แตงกวา
ครับ
อันนี้รู้สึกว่าจะประมาณข้
ข้อที่เก้า
อที่เก้า
เก้าขึ้นไป
เก้าเก้าแล้ว 11แล้วก็ 13
เก้าสิบเอ็ด สิบสามสิบห้า
ถ้า 15ประมาณนี้ถ้าปล่อยต้องปล่อยตามแบบนั้นมันต้องคัดไว้
ครับ
จัดไว้
แต่ถ้ารอบนี้รู้แล้วว่าจุลินทรีย์มันอันนี้แล้วอาจรอบหน้าอาจจะมีเครือหนึ่งอย่างน้อยสองกับสาม
ใช่
อืมใช่
เพราะว่ารอบนี้รู้สึกว่ามีการใช้เคมีมาบังคับเป็นบางเรื่อง
ครับ
มันก็เลยให้เกิดการเรียกว่าปฏิกิริยาโต้ตอบ
ฟอ
ครับ
ทำให้ฟอแบบลูก
ครับ
ถ้าพูดถึงตามประสบการณ์ของอานิตนะครับที่ทำแตง ถ้าเรา จากตอนนี้เราไว้หนึ่งลูกถ้าเราสมมุติเราเอาไว้สองลูกใบเขียวนี้มันสามารถเลี้ยงต่อได้อีกใช่ไหม
มันก็น่าจะได้นะ
อืม
พอดูความสมบูรณ์ความแข็งแรง
ของ
ของแขนงอะ
ของแขนง
แขนง
คือตอนนี้ถามว่าถ้ามันมีคือที่จริงเขาไว้แหละแต่พอดีไปฉีดยาไปฉีดฮอร์โมนหยุดยอด
ใช่
พอฉีดฮอร์โมนหยุดยอดปุ๊บตอนนี้
หยุดยอดแล้วก็ให้ปุ๋ยเร็ว
ช่วงนั้นฝนตกไงฝนตกแรงไง
พอฉีดหยุดยอดปุ๊บตอนนี้
ปุ๋ยเร็วกว่าปกติ
ลูกที่มันติดอยู่แล้วนี่มันจะดึงธาตุอาหารเอาไว้ตัว พอมันดึงว่าธาตุอาหารไว้ตัวปุ๊บลูกที่จะเอาลูกสองลูกสามปุ๊บนี่
อืม
ไม่ได้
ครับ
กลุ่มธาตุอาหารที่เป็นกลุ่มยึดขั้ว ไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมโบรอนพวกนั้นมันจะถอยกลับ
อืม
พอมันถอยกลับปุ๊บมันก็ทำให้ขั้วหลวมขั้วหลวมก็คือเน่าทิ้ง
อืม
อ๋อ
อ่า
ไม่ได้เลย
คือกลุ่มธาตุพวกนั้นมันต้องค่อยๆปล่อยมันออก
อืม
เราอย่าเพิ่งไปอัดปุ๋ย อาจจะยืดไปสัก15วัน18วันประมาณนั้น
อืม
ถ้าไปเร่งเอาประมาณ5วัน10วันเนี่ยส่วนมากมันจะเหลือลูกเดียวลูกหรือสองลูกเป็นหลัก
ลูกคือลูกต้น
ครับคือ
ปกติมันติด
มีบางแปลงที่ผมเข้าไปผมบอกว่าบางทีไม่จำเป็นต้องฉีดตรงนั้นผมให้ตัดยอดทิ้งเอา
อืม
จาน
ครับก็คือว่าสมมติว่าเราได้สองสามลูกแล้วตัดยอดทิ้งไปเลย
พอเลย
ครับ
อืม
พอแล้วก็ให้ธาตุอาหารที่พวกนั้นมันไม่ถอยกลับ
อืมมันไม่ต้องไปเลี้ยงยอดอีก
อ่า ไม่ต้องไปเรียกยอดอีกคือมันแตกออกมามันก็เป็นแขนงมันไม่มีผลมากมาย
มัน
ครับ
อืม
เพราะตอนที่เราตัดเนี่ยมันน่าจะ เกือบเกือบครึ่งเดือนเกือบเกือบจะเดือนแล้วเนาะประมาณเดือนนิดหน่อยแล้วมันก็เหลือเวลาอีก20กว่าวันมันแตกออกมาก็เป็นแค่แตกใบเพื่อมาสังเคราะห์แสงช่วยส่งเสริมแค่นั้นเอง
อืม
ครับ
เราก็ดูว่าเราจะเอาไว้กี่ลูกถ้าสมมติว่าเราเครือ ละสามลูกเงี้ย
คือพอละพอละ
พอสามลูกก็ปล่อยไปอีกสักหน่อยปล่อยไปอีกประมาณสักสองคืบ
อ่า
ลูกปลายลูกที่สี่เราก็ติดทิ้งไปแล้วก็ตัดยอดเลย
ตัดยอดเลย
ครับ
แปลว่าตัดเฉพาะแขนงแม่
คือเราต้องเหลือใบไว้ ครับหลังจากนั้นมันก็จะแตกตรงที่ว่าที่เป็นตาตัวผู้มันก็แตกแขนงเพิ่ม
อย่างแม่ใช่ แต่ไป อ่า
ครับ
แตกแขนงเพิ่มเพื่อมาช่วยเรื่องใบ เพราะว่ามันเป็นลูกไม่ได้หรอกครับเพราะว่าลูกหนึ่งลูกสองลูกสามเขาดึงทุกอย่างไปหมดแล้วพวกนี้มันจะต้องเก็บพวกนี้ก่อนเขาถึงจะลูกมันถึงจะโตซึ่งตอนนั้นเราก็เก็บผลผลิตไปจำหน่ายแล้ว
อืม ใช่ใช่
อืม
อันนี้เป็นแปลงคัดไซส์นะ
ครับ
แต่ถ้าแปลงชาวบ้านปล่อยไปเถอะละ
อืม ปล่อยเลย
เพราะว่าเขาตีเหมารวมเขามาเหมาแปลงนี้สมมติว่า10ไร่เขาเหมา50,000เขาเหมา80,000เขาเหมา100,000อย่างนี้เ
ปล่อยเลย อืม
อืม
ขาเอาทุกไซส์
เขาทุกไซส์
ครับ
ไซส์ใหญ่เขาก็ขึ้นห้างไซส์สองเขาก็ไปตลาดสมควรไซส์สามไซส์สี่ก็กรอกถุงร้อยอ่ะ
อ่า
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นอันนี้
ประมาณนั้น
ก็อย่างที่บอกว่าตอนนี้ทาง คุณธรรมรัตน์เองก็ถามว่ามีความเชื่อมั่นก็ตอนนี้ก็99แล้วแหละ ก็คงยังไม่ให้
ครับ
100% หรอกเพราะว่าที่ยังไม่ให้
<laughs>
100% เพราะว่าเรื่องบางเรื่องมันยังเป็นเรื่องต้องปรับโครงสร้าง เรื่องดิน
อืม
เพราะว่าอยู่ที่นี่เขาก็ยังอาจจะต้องมีดินบางส่วนที่ยังตอบโจทย์เขายังไม่ถูก
อ๋อ ครับ
ถูกไหมเอ้าอาจารย์ทำไมตรงนั้นมันยังมีแหว่งมีเว้ามีอะไรเพราะว่าหนึ่งเรื่องของดินเขายังไม่สมบูรณ์ผม
อืม
ครับ
นึงบอกว่าตัวที่ช่วยเรื่องดินทางดินดีๆที่มันอยู่ผิวดินคือไตรโคเดอร์มา
ครับ
ครับ
แต่ตัวที่ช่วยเรื่องดินที่มีการ support ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราต่างๆที่มันลงดินด้วยขึ้นดินด้วยคือกลุ่มบาซิลัสซีเรียส
อืม
ครับ
เห็นไหมตัวมันควบกัน2ตัวแล้ว ตัวหนึ่งคือผิวดิน
ครับ
เห็นไหมไตรโคเดอร์มาจะอยู่แค่ผิวดิน ถ้าพวกนี้เชื้อรามา
อืม
ลงดินไม่ได้ก็โดนจัดการแหละ
โดน
โดนใน
ไตโค
ไอ้พวก
ไตโคโดมา
อ่า
ไอ้พวกเขียวๆอ่ะ
อ๋อ
<coughs> เขียว
แต่ถ้าเกิดพอตัวที่มันลงดินล่ะอาจารย์
พวกซีเรียสจัดการ
ๆอ๋อ
ซีเรียสจัดการ
ไอ้พวกที่ขึ้นมาในกิ่งในบ้านในกิ่งในใบก็พวกซีเรียสจัดการเพราะพวกนี้ไปได้ทุกส่วน
อืม
แต่ไตรโคเดอร์มาเขาอยู่ผิวดินเป็นหลักเพราะพวกนี้มันจะไม่ทนความร้อนมากก็อยู่ประมาณ 30-40 องศาเนี่ยเขาก็มุดหนีแล้ว เวลาเราฉีดยาไปนี่ไตรโคเดอร์มาจะตายเร็ว
อืม
ครับ
เพราะว่าพวกนี้เขามีชีวิตเหมือนเราเขาฉีด หญ้าหญ้าตายคนกินคนก็ตายคำว่ายา
อืม
ใช่ครับ
ใช่ใช่
ไอเชื้อโรคที่มองไม่เห็นมันยิ่งตายเร็วกว่าเราอีก
เออใช่
แต่บังเอิญว่าเขาไม่ได้มีแค่10-20 ตัว
เป็นหลายล้านตัว
อืม
เราใส่ปีนี้ปี2ปี3มันมีเป็นพันพันล้าน
อืม
เขาไม่ได้ไปไหน
ก็อยู่ในดิน
ไอ้ที่อยู่ผิวดินตายช่างหัวมันไอ้ที่มันมุดหนีอ่ะ
อืม
สมมติว่าบ่าวยุทธ
อ๋อ
เขาเอาลูกระเบิดมาเขาจะมาฟาดใส่เราเนี่ย ไอ้พวกอยู่ข้างหน้าก็ไปสู่ที่ เจ้าเนี่ยเห็นก่อนเจ้าก็หนีตัว
ใช่ครับ
จะมาอยู่ตายเห็นหยัง
ครับ
<laughs> ไอ้นี่
เออ
มันตีกันหน้าห้านอ่ะ
ครับ
ไอ้พวกที่ว่าไปปูสาดแต่ก็หอบสาดแลนไปตี
เออ
ไปที่ไปหอบสาดแลนแล้วเขาอยู่หลังเวที
ครับ
ซุ่มนั่นก็เก็บตัวไปเห็นบ่มันก็คือกันนั่นแหละ
อืม
ครับ
พวกที่อยู่ผิวเขาก็ตายไปธรรมดาแต่พวกที่อยู่เขารู้ว่ากินยามาเขาก็ต้องมุดเขาก็ต้องเอาตัวรอดเหมือนเรา
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมแต่เมื่อไหร่ที่ยาฆ่าหญ้ามันผ่านไปแล้วฤทธิ์มันตกค่อยเสื่อมสลายลง
อ่อนแรงอืม
กลับมาขึ้นมาจัดการคืนน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดกินปลา
อืม
โอ
ครับก็เป็นวัฏจักร
้
มันเป็น
อืม
อาหารเขา
วัฏจักรของธรรมชาติผมถึงย้ำเสมอไงว่าเราฆ่าเขาได้เราทำลายเขาได้แต่เราก็สามารถเรียกเขากลับมาได้โดยการเติมบ่อยๆเห็นไหม
อืม
อืม